ครับ ก็สวัสดีมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำอีกสถานที่หนึ่งนะฮะสถานที่พักผ่อนนะครับ นี่นะแต่ว่าที่ตรงนี้ต้องจองผ่านเพจเท่านั้นนะครับ นะไม่ได้รับ walk in นะครับ ตรงนี้คือ มุมบ้านสวนนะครับ Coffee and Homestay นะครับพัทยา แต่อยู่ซอยห้วยใหญ่นะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีรถไฟจริงๆนะ นี่เอามาทำเป็นห้องพักนะครับ ตรงนี้เลยชมเลยนะครับ แล้วก็มี ห้องประชุมด้วยนะห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมเล็กนะฮะ ตรงนี้คือห้องประชุมเล็กนะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร นะวันนี้ร้านหยุด1วันนะครับ ก็เลยดูเงียบๆสักนิดหนึ่งนะฮะ ไม่แน่ใจว่าข้างในจะมีลูกค้าหรือเปล่า นะครับ ลองดูกัน ผมพา เดินชมข้างในนะครับ ข้างในร่มรื่นมากเลยนะครับ นี่ ตรงนี้คือทางเดินเข้าไปห้องสัมมนาใหญ่นะครับ รับจัดเลี้ยงด้วยนะครับ มีวงเล่นสดด้วยนะฮะ นี่ตรงนี้สวย นะฮะ เป็นมุมรีแลกซ์นะนั่ง ดื่มกาแฟนั่งทานข้าว ได้เลยนะครับ เดินเข้าไปข้างในเนี่ย จะเป็น ร้านอาหารนะครับ แต่วันนี้ร้านหยุด1วันนะครับ วันจันทร์เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปชม ข้างในสวนกันนะครับ นี่ตรงเข้าไปเลย แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ นี่ ชมเลยนะฮะ สวยมากนะครับ ป่ะ ห้องพักรับรองเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งรถบ้านนะฮะ สวยนะครับ เดินเข้าข้างใน วันนี้ไม่มีแดดเลย ครับ ห้องพักเป็นแบบกระโจมก็มีนะครับ นี่ สวยนะฮะ กระโจม1กระโจม2นะครับ กระโจม2จะอยู่ด้านในนะฮะ สำรองจองได้นะครับ แล้วก็มี รถบ้านนะครับ ขา4ขา5นะฮะ นี่ ปะเดินเข้าไปข้างในนะฮะ มันมีเรือนรับรอง หลายจุดนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะฮะข้างหน้าเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นบ้านพักนะครับ ชลชาติหนึ่งเนาะ ครับ สองชั้นเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็เอาไปรับรองงานเลี้ยงก็ได้นะครับ ตรงนั้นเป็นคาหนึ่งนะฮะ ข้างในนู้นก็มี ก็เป็นบ้านรับรองอีกนะฮะสองชั้นเลย เยอะเลยนะครับ เป็นทั้งแบบกระโจม นะเป็น รถบ้านนะครับ แล้วข้างๆนี่ก็จะเป็น คลองน้ำนะครับ พักผ่อนได้เลยนะครับ เป็นส่วนตัวมากนะฮะ นี่ ปลาเยอะ ข้างในโน้นก็จะเป็น รถบ้านนะฮะ อีก2คันเนาะนะครับ แล้วตรงนี้ก็ใช่นะฮะหลังสีขาวเนี่ย ตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับ ต้องจองอย่างเดียวนะครับ จองอย่างเดียวเลยนะ walk in เข้ามาไม่รับนะครับ ผมพาเดินชมอีก ร่มรื่นผมบอกให้เลยนะครับ ร่มรื่นมากนะฮะ เดินไปต่อกันอีก นี่ แล้วก็จะมี สระมีปลาด้วยนะครับมีปลาบึกมีปลาอะไรเยอะแยะเลย นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าจะให้อาหารเขาได้หรือเปล่านะครับ ปกติเขาก็มีคน คอยดูแลอยู่แล้วนะครับ ข้างในนู้นนะฮะมี สนามวอลเลย์บอลนะครับ นี่ เล่นกีฬาก็ได้ นะฮะ โอ้โห ครบครัน นี่ตรงนี้ก็ อีกหลังหนึ่งนะครับ ชื่อเขาริมทารานะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ แถวนี้ใช่หมดเลย ตรงนี้เรือนนาทีชื่อเขานะครับ สวยมาก นี่ ครับ รับรองได้หมดเลยนะครับมีทั้งงานเลี้ยงมีห้องสัมมนาห้องประชุม นะทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ นะ กล้วยไม้นานาพันธุ์นะครับ พันไม้เยอะแยะเลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมลาไปกับ มุมบ้านสวนนะครับ Coffee and Homestay พัทยานะครับ นะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีมากครับ